ครึ่งถ้วยครึ่งถ้วย อ่าเริ่มเถอะ อ่าเพราะเราทำเยอะอ่าโอเค อ่า เทใส่ถังเลย อ่า น้ำกวนๆไปเลยครับอ่านั่นแหละกวนได้เลย ละเดี๋ยวใช้มือขยำขยำเลยนะอ่าน้ำตาลโบดกากตาลแต่ใช้เยอะ
โอ้ยน่ากินจังเลย
อ่า อีกถ้วยหนึ่งอีกถังหนึ่ง
อะไรเนี่ย
ก็เราทำเยอะเพราะว่า ทำไมน้ำตาลที่ผมจะหมักนานเพราะใช้เยอะโอเคครับอ่า นี่นะ เดี๋ยวจะไม่พอหกถัง โอเค คนๆให้ข้าวให้มันละลาย
ค่ะ ก็ใส่ทีเดียวกูไม่ได้หรอคะอาจารย์
มันละลายช้าอ่ะละลายคนนั้นละลายก่อนนะ หนึ่งคนให้มันละลายก่อน ให้มันละลายให้เรียบเรียบร้อย ถ้ามันละลายเรียบร้อยไม่นอนคุณถือใช้ได้แล้ว มันละลายเยอะๆ ทั้งหนึ่งคนให้ละลาย ยาเส้นแบ่งครึ่งครึ่งครึ่ง ขยำใส่
หนึ่งแผงไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ครึ่งหนึ่ง ห่อเนื้อแบ่งสองถังไง
อืม อ๋อ
อ่า แบ่งสองถังเลย เน้นเยอะมอมเมามันหน่อย ให้มือให้เป็นหมัน เดี๋ยวเราเติมน้ำด้วยเราหมักเยอะ มีก้อนมีห้าห้าก้อนหกก้อนเนี่ย
หก
หกก้อนใช่ไหม
หนึ่ง
เออก็อย่างละสามเลยครับ อ่า
หก
อ่า ถังละสามเลย
ทำได้สามเหรอคะ
อ่าฮะ ขยี้ขยี้กันนะค่อยคุยคุยกันนะทีละก้อนคุยคุยกันเออขยี้ขยี้ก่อน
อันนี้หนึ่งก้อนแล้วเนี่ย
ครึ่ง อ่าครึ่งถุงครึ่งถุงอ่ะง่ายถังละครึ่งถุงอ่ะขยี้ขยี้ก่อนฮะเยอะๆอ่าดึงเยอะๆอืม ให้ฝอยๆอ่า จะละลายน้ำดีๆ ครึ่งถุงเลยครึ่งถุงก่อนติครึ่งถุงก่อนเลยแล้วก็ขยำทีเดียว
ใช่ค่ะ
ได้เลยขยี้ไปเริ่มอ่าเรียกฝอยๆ เดี๋ยวเราก็นั่น
ใส่เท่าไหร่นะสามเหรอคะ
ครึ่งถุงไงอ่าสามใช่ไหม
ครึ่งถุงอ๋อ
อ่า ครึ่งถุงเลย
นี่ไปไปสองลูก
อืม อืม กดทีเดียวก็ได้อ่าขยี้ขยี้ก่อนอ่า อ่าโอเค
เมาแน่
อ่าความที่ถังกันนะ อ่าพอก่อนอ่า หมดเลยถังนี้เลยก็ได้ฮะ ถังใหม่ถังใหม่เลย ครึ่งถุงกันนะครึ่งหอยังไง ครึ่งนั้นนี่อ่า
ใช่
อ่าขยี้ขยี้ครับ อย่าช้าหน่อยนะครับเอาเพราะทำสองถัง แน่จริงต้องใส่พริกแกงก่อนหรือพริกแกงแล้วเนี่ย กดในน้ำอ่าพริกแกง เอาเอาไม่หมดเลย
เดี๋ยว
<laughs> เราอัดเยอะก็เดี๋ยวต้องเติมน้ำอีก ที่เป็นสิบไร่มันทำนิดหน่อยไม่ไหว
พอนะคะ
หมดเลยหมดห่อนี่หมดห่อเลย
หมด
อ่า
หอก็ต้องไป
อ่าให้เท่าๆกันไงสองฟันเท่าๆกันเนี่ยอ่า
มันจะมีแค่ห้ากล่องจ้ะ
อ่า อ๋อมีห้ากองนะ
ให้ดูนะ
อ่าพริกแกงพริกแกง
ค่ะ
อืม ไงพริกแกงก่อนนั้นละลายง่ายๆกว่าอ่าพริกแกง หนึ่งถุงเลยนะหมดเลย
หมดถุงเลย
อ่าหมดเลย ขาดไหมขาดนะขาดอยู่นะ
ไข่
อืม ขาดไม่หมดมั้งออกไหมออกนะอ่า
อ๋อค่ะ มันเหนียว
เหนียวพริกแกงแกงเผ็ด <coughs> เผ็ดเผ็ดยิ่งเผ็ดยิ่งดี
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ใส่
อ่าอีกถุงหนึ่งอ่าค่าขยัน Learning by doing ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็ต่อยอดเขาอีกทีหนึ่ง เอาเหล้าใส่น้ำส้มใส่น้ำตาลอีกทีแล้วก็ได้ง่ายดีได้ขยำทีเดียวเลยนะ
ใส่เหล้าใช่ไหม
อ่าเหล้าอ่า ให้เมา อ่า อ่า หนึ่งขวดไป อ่าหมดขวดเลย น้ำส้มสายชู
อุ้ยน้ำส้มสายชู
อ่ามาละน้ำส้มสายชู เปิดเลยก็ได้เปิดทั้งเปิดในหมดขวดเลยนะ
เปิดให้เหรอ
หมุนเลยหมุนฝาออกเลยนะใส่หมดขวด อืมอืม
อืมไม่ออกมาจ้ะ ไม่ต้องหมุนละ
ออกไหม แล้ว เราใส่หมดขวดเลย อืม อ่านมหนึ่งขวดอ่านมหนึ่งขวด
มันเปรี้ยว น้ำตาลด้วยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อ่าไม่มีน้ำตาลไปแล้วไง
อ๋อ
อ่านมหนึ่งขวด อ่า มะพร้าวหนึ่งมะพร้าวหนึ่งลูกอ่า ไปน้ำใส่
เฮ้ย มะพร้าวตะไคร้
ที่สอนแล้วมะพร้าวก่อนอ่า
จะเอ กินหน่อยสิ
ทีละลูกทีละลูกก็ได้ครับอืม เออ นะเฉาะเอาน้ำใส่แล้วก็เนื้อใส่ด้วยนะ มีช้อนขูดได้ด้วย
เนื้อนี่ไม่รู้มีหรือเปล่าล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามะพร้าวอ่อน เฉาะใกล้ๆน้ำหกได้ถกในนั้นเลย อ่า
นี่
อ่าเทน้ำก่อนเลย อ่า
อ๋อ
อืม
มีน้ำแค่นี้เหรอ
อ่ามีเนื้อไหม
นี่ไง
เนื้อไม่ค่อยมีใช่ไหมเดี๋ยวเอาช้อนมาขูดทีหลังก็ได้
แล้ว
ช้อนช้อนเอาช้อนมาขูดเนื้อหน่อยฮะในที่เดียวเลย แล้วก็ที่เตรียมไว้มี
ละทำอะไร
โอ้ย ตะไคร้หอม อืม ขูดเนื้อด้วย
ไม่มีเลยค่ะ
อ่าถ้าที่ขูดได้อ่ามีแล้วขูดมาฮะ โอเค
หมดละ
อ่าตะไคร้หอมไหมให้ตักให้หมดเลยนั้นอ่า
ทางหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่าถังถังไม่ตะไคร้ตะไคร้สับทีให้หมดหมดกอน่ะเอาใส่ถัง อ่านะ อ่า พอสับละเอียดต้องการน้ำออกมาเยอะๆเลยสับละเอียดหน่อย อ่าหั่นเลยหั่นเลยหั่นกันได้เนี่ย หั่นก็ได้ครับง่ายดี ใหญ่หน่อยก็ได้ไม่เป็นไรใหญ่หน่อยก็ได้ไม่เป็นไรฮะ
เป็นเดือนเลยใช่ไหมคะอาจารย์
สิบกว่า
ต้องมาว่าเป็นเดือนเลยใช่ไหม
สิบกว่าวันลองดูดูดูผมสูตรนี้เร่งสิบกว่าวันพอแล้วดูเดี๋ยวดูทีหนึ่ง
อ๋อ
เป็นเดือนหอยทากขึ้นต้นไม้พอดีไม่ไหวแล้ว
เอานี่พ่วงได้นะ
น่ะพ่นเนี่ยพ่น ต่อแตนได้หมดเนี่ยพึ่งเพิ่งไปหมดเนี่ย
ไอ้ตัวที่กิ๊บพ่วงนี่หนีไปหรือยังไม่รู้อะ
อืม แล้วเอานี้ไปฉีดเนี่ยแหละแน่นอน
อันนี้ถังหนึ่งหรือว่ายังไงคะ
อ่าถังหนึ่งถังหนึ่ง
อืมใบ
เดี๋ยวตอนทำถังใหม่สักสามต้นกันนะถังสักสามต้น
ค่ะ
นี่ก็มาใส่ โอเคพอแล้วอ่ะมาเลย
ต้นหนึ่งถังนะคะ
อ่าถังเนี่ยหมดถังเลยเนี่ยยกเขียงมาก็ได้ครับกวาดลงเลยง่ายดีอ่า พอเราใช้เยอะขูดเข้มข้นเราที่ไหลไล่ แล้วหอยทากก็เยอะแมงก็เยอะ
แล้วคนเลยนะคะ
อ่าคนเลยอ่านี่คนเลย หมุนเท้ากันเลยคนเยอะๆพริกแกงให้แกงให้พริกแกงละลายเห็นไหมพริกแกงละลายด้วยไม่เป็นไม่ไม่ให้เป็นก้อน
พี่แกหอมจังเลย
ตะไคร้ตะไคร้หอมตะไคร้อีกใช่ไหม ดูพริกแกงละลายไหมถ้าละลายก็พอ
เบล
ทำถังใหญ่ โอ้กลิ่นพริกแกงฉุนเลยนะ
อืม
คลิกดูสายยางหน่อยคลิกสายยาง คลิกสายยางเติมน้ำหน่อยได้ทีเดียวอ่า ยกไหวไหมเนี่ย
ไว้ค่ะ
เดี๋ยวไว้ไว้ในบ้านข้างถังแก๊สให้กันไว้ในร่มไม่ให้โดนแดด
เอาในนี่
ข้างในใช้ในบ้านกันนะ อ่าโอเคพอละอ่า อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เก็บไว้ปิดฝาหลวมๆ ไม่ต้องแน่นมากแก๊สมันขึ้นมา ให้ให้ให้แกงละลายนะ
ค่ะ
พริกแกงละลายอืม ให้พริกแกงละลายให้หมด กินนี่ใช้ได้ <laughs> กินนี่รู้ว่าเผ็ดนะ เราไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ไม่ไหวหอยต้องหอยทากเยอะแล้วเกิน
โอ้ข้าไปเถอะ
เออ เราขีดไล่ไปเข้าไปเองเนี่ยเป็นหมันเข้าไปเอง
ดูเราจะทำแบบนี้มันจะหนีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม อ่าโอเคครับเรียบร้อยแล้วนี่คือทำแค่นี้นะ
ปิดฝาก่อนนะคะ